ปู่ฤาษีชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า บรมครูของวงการแพทย์แผนไทย ในยุคสมัยพระพุทธเจ้าที่มีนามว่าปทุมมุตตระ มีชายคนหนึ่งนะคะ ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเป็นแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต และด้วยคำอธิษฐานจิตนั้นนะคะทำให้ชายผู้นั้นเนี่ยได้เกิดเป็นหมอชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบันค่ะ ในครั้งนี้นะคะเฟิร์นจะนำทุกท่านไปขอพร และอธิษฐานจิตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับแพทย์ประจำพระองค์ของพระพุทธเจ้า บรมครูของวงการแพทย์แผนไทยค่ะ ในวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ โดยเฟิร์นจะนำบายศรีพรหมนะคะที่เห็นเป็นแบบอยู่ตรงนี้นะคะ แต่งด้วยดอกบัวสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็คือทุกอย่างจะจัดเป็นโทนขาวเขียวนะคะ พร้อมกับข้าวทิพย์นะคะ หรือข้าวมธุปายาส ไปถวายท่านปู่ชีวกนะคะ ที่วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารสำหรับบายศรีชุดนี้นะคะ ประกอบด้วยบายศรีพรหมและ ชุดข้าวทิพย์นะคะ ราคาชุดละ 1,555 บาทค่ะ โปรดสั่งจองภายในวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ ก่อน 6 โมงเย็น เพื่อเฟิร์นจะได้เตรียมชุดไหว้นะคะ ให้ทันแล้วก็ให้เพียงพอต่อจำนวนลูกค้าที่สนใจนะคะ แล้วพบกับเฟิร์นในไลฟ์สดในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ เวลาประมาณ 11 โมงนะคะ สวัสดีค่ะ